ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาครับ มา วันนี้พบกับผมอีกแล้วทิดโยคนซื่อจนเซอร์นะครับ มุมเก่ามุมเดิม แต่วันใหม่นะครับหน้าวันใหม่เวลาใหม่ เปลี่ยนนะครับนะ มาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ จัดให้นะครับ วันนี้เราจะตำมะรุมนะครับเนาะวันนั้นเกริ่นไว้แล้วว่าจะตำมะรุม มะรุมอ่อนนะครับ ต้มแล้วนะครับนะ ต้มสุกแล้วนะครับนะ อย่าลืมนะครับ ต้มให้สุกก่อนนะครับ ถ้าไม่สุกกินไม่ได้นะครับคุณผู้ชมมันเฟือน นะครับ มีดอกแคนะด้วยนะครับ ดอกแคดอกอัญชันนะครับนะ มานี่เราตำเลยเริ่มจากตำพริกหอมกระเทียมก่อนนะครับ อืมตำพริกกับกระเทียมนะครับนะหอมไม่ใส่นะครับนะ นะครับ พริกของเราก็ละเอียดแล้วนะครับนะอ้าวโอเค เราจัดลงไปเลย ใส่พริกสาม